พี่น้อง
ถึงเวลาแล้วครับ ที่ต้องเดินทางกลับจากปากเซครับพี่น้อง เนี่ย บรรยากาศช่วงห้าโมงเย็นก็รู้สึกว่าจะมีรถ เยอะกว่าช่วงที่เรามาครับเนี่ยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็ไม่แอบไม่เอิบเลยพี่น้องเนอะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องทางลาว เอฟ ซี มอเฮาครับผมเนาะ พูดตามที่เราเห็นครับเนี่ย มีสองเลนก็จริงครับแต่ว่าขับที่จริงถ้าเป็นแถวฝั่งไทยก็จะแอบให้อยู่อ่า อ่าเรียกว่าไหลทางเนาะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองอ่า แต่พี่น้องฝั่งเราฝั่งนี้ ฝั่งลาวนี่เอากลางถนนเลยครับ นี่อันตรายครับผมเนาะ ช่วงเย็นครับขากลับพวกเราก็รู้สึกว่ารถจะอ่าคึกคักอ่า ไม่หน่อยพี่น้องคึกคักนิดหนึ่งเนาะต้องระมัดระวังกันอย่างยิ่งครับ เพิ่มความระมัดระวังไปอีกเท่าตัว อ่าเพราะว่าช่วงนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ก็จะคึกครื้นครับผมเนาะ เบียร์เหล้าก็สิขายดีเลยพี่น้องมื้อนี้เนาะฮะ ยกเป็นลังเป็นลังเลย ว่าจะชิมเบียร์ลาวก็ไม่ได้ชิมเลยพี่น้องครับเนี่ย อ่า เข้ามาหอดอีกแล้วพี่น้อง เข่าก็เสียออกก็เสีย อ่า ไปครับ นี่ เราให้เบิ่งบรรยากาศครับผม ผู้บ่าวลาวคือรอเนี่ย อ๋อเขาให้เอาลงก่อนเนาะ นี่เมื่อกี้เราจ่ายเงินนะครับผมแต่ว่าต้องทำตามกฎครับผมอ่ายกไม้กั้นขึ้นก่อนเนาะ คนลาวนี่เขาออกแบบเจ๊กๆยวนยวนๆด้วยเลยว่าเหมือนเวียดนามเนาะ ขาวๆฮะ หน้าตาใสๆ
ดังแมบแมบมีบ่
ดังแมบแมบบอกแค่มีแล้วแฮะ
เจ้า
<laughs> สวยดังแมบ อ่านี่ครับ เราก็เส้นทางกลับบ้านครับก็ได้เห็นทั้งขาไปและขามาช่วงช่วงเวลาอาจจะต่างกันครับเนาะรถกับพลุกพล่านครับนี่พี่น้องมาแล้วก็อยากจะให้มีคลิปบันทึกไว้ในความทรงจำพวกเราอ่าเก็บไว้ครับผมเนาะ เราไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาดูได้นอกจากเราจะทำคลิปตรงนี้ครับนำเสนอครับให้เพื่อนๆได้เห็นกัน หลายๆท่านก็อาจจะไม่เคยได้เจออ่าหลายๆท่านอาจจะไม่เคยได้รู้ว่าเมืองลาวเป็นยังไง หลายๆท่านอาจจะทำคลิปในสถานที่ที่ท่านไปและเจาะจงแต่คลิปของผมนี่จะไปเรียวไปเลยพี่น้องเห็นทุกๆบรรยากาศไม่มีการตัดต่อฮะ เห็นทุกๆเห็นทุกๆบรรยากาศในการเดินทางของพวกเราอ่ะ นี่ครับพี่น้องอาจจะมีอรรถรสต่างกันอ่ะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเนาะ เราก็พยายามทำหลายๆแง่มุมให้เพื่อนได้ชมกันครับ กลัวสิฮอดปากไอ้สองแม็กก็ได้บ้างสามคลิปสี่คลิปแล้วบ้างเนี่ย <laughs> พี่น้องครับ ว่ากันไปเลยพี่น้องเด้อครับ มาฮอดปากเซ่แล้วมาฮอดปากซองแล้วก็อยากให้พี่น้องทางประเทศไทยเขาได้เห็นอ่ะ หรือว่าพี่น้องที่เป็นลาวคือกันหรือว่าพี่น้องสปปลาวอยู่ภาคเหนือ ก็บ่ได้เคยเห็นลาวเต้าลาวใต้เนาะก็ได้เห็นอ่า บางเทื่อเขาเบิ่งคลิปเบิ่ง YouTube เอาซุมื้อครับเบิ่งคลิปเอาเนาะ ซุมื้อนี้บ่ได้มาก็เบิ่งคลิปก็ฮู้คือกันเนาะ บรรยากาศการเดินทางบรรยากาศรถล่าบรรยากาศของช่วงเทศกาลของพี่น้อง เพื่อนบ้านเมืองเฮาเป็นจังไดครับพี่น้องเนาะอ่า เราก็ได้เห็น ได้เห็น ความเป็นจริงเนาะ นี่ บอกไปเรื่อยๆพี่น้องเด้อ มื้อนี้เขาก็มาแต่เช้าพี่น้องเนาะได้เข้ามาแต่เช้ากลับเย็นพอดีพี่น้อง ทางไกด์แล้วก็ ทีมงานรถตู้พวกเราก็พาเราท่องเที่ยวอย่างอิ่มเอมหัวใจเนาะ เอาจนเต็มอิ่มนะพี่น้อง นี่ ทุกๆช่วงการเดินทางก็จะเห็นนี่ฮะรถรถบรรทุก ขนอ่าเขาเรียกว่ามันสำปะหลังอ่าเพื่อที่จะไปจำหน่ายที่เมือง เมืองอ่า ใกล้ๆช่องแม็กเนาะเออเมืองอย่าง ปากเซ่แล้วนะแต่ว่ามันเป็น
วังเต่าวังเต่า
วังเตาอ่าไปวังเตาพี่น้อง วังเตาจะเป็นลานรับซื้อขนาดใหญ่อ่าที่ น่าจะเป็นคนไทยครับที่มาเปิดกิจการรับซื้อมันสับหรือว่ามันสำปะหลังตากครับเนาะสับตากครับเนี่ย ประมาณนั้นพี่น้องตลอดช่วงเส้นทางที่เราวิ่งก็จะประมาณนี้ครับ อ่าบีบแตรไว้ก่อนพี่น้อง อย่าเล่ามาบ่ได้บอก มันจะยากว่าเฮาเนาะ มื้อนี้โน่นโน่วัยรุ่นวัยรุ่นครับ วัยรุ่นเบียร์ลาว โอ้เอาไปสามเข่งเลยพี่น้องมื้อนี้นะเมาแน่นอน ไม่ว่าที่สปปลาวหรือประเทศไทยครับ วันนี้ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ของพวกเรานะ ทุกๆคนทุกๆท่านก็จะมีความสุขวันนี้เฉลิมฉลองเพื่อจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันในวันพรุ่งนี้ครับวันที่หนึ่งฮะ ปีนี้พวกเราโชคดีมากครับได้มีโอกาสมาเที่ยวสปปลาวและก็ได้มาเที่ยวอุบลครับ ช่องเม็กครับอ่าเราได้มีโปรแกรมหลายๆพื้นที่ครับอ่า พี่น้องเพื่อนๆเราได้ได้ดูได้ชมไปกับผมแน่นอนอ่ะ ได้เจอได้ชมบรรยากาศเอา งัวหน่อยงัวหน่อย ระวังครับพี่น้องซนงัวในยากด้วยครับ มันจะยากรถเท่า เสรีบ่ อ่า
ปล่อยไปทั่วไม่มีการ
นี่ครับพี่น้องครับต้องระวังสิ่งที่ต้องระวังถ้าประเทศไทยนี้ถ้าวัวใครวิ่งผ่านถนนรถชนนี่คนเป็นเจ้าของวัวต้องเสียเงินครับ แต่ไม่รู้กฎหมายทางพี่น้องสปป.ลาวพวกเราเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบเนาะเห็นไม่มีเจ้าของครับพี่น้องตามอัธยาศัยครับผม อ่า เราก็อย่าว่ากันนะครับเราเจออะไรเราก็คุยไปตามที่เราเจอบนเส้นทางขากลับ เมืองน้องเตาบ้านไหนนะวังเตาของพวกเราครับผมเนาะสีขามแดนไปซองแม็กครับผม นี่ อ่ะ
ออกเสียงเลยว่าวางเต่านะ
วังเตา
เอาเรียกมันตรงนี้
<laughs> ไม่รู้พระอาจารย์เปิ้ลได้ดูหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับผม <laughs> วันนี้พวกเราได้มาที่วังเต่านะ ท่านพระอาจารย์ถ้าท่านคงได้ดูท่านคงแอบดูเรื่อยๆเลยครับผม
ยิ้มเลยมั้งวันนี้
นะ
แอบยิ้มเลยมั้ง
แอบยิ้มแล้วมั้งนะพวกเรามากัน อ่าก็ แอบแอบดูแอบยิ้มครับอ่า นี่ครับทิวทัศน์สวยงามครับบรรยากาศช่วงที่พระอาทิตย์จะตกดินครับของสปป.ลาวเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นตรงนี้ครับนะฮะครั้งแรกในชีวิตเนาะพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเราเพิ่งมาอ่าสปป.ลาวเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้ชมอ่าเรื่องของถนนทางอ่าได้ดูเรื่องของอ่าวิถีชีวิตอ่า แบบผ่านๆพี่น้องเราไม่ได้ไปเจาะลึกอะไรมากมายแล้วก็ไปดูเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวของอ่าพี่น้องอ่าของสปป.ลาวครับที่ปากซองครับผมปากซองปากเซ่ครับพี่น้องเด้อ ผมชอบดูเรื่องวิถีชีวิตประมาณนี้ครับเรื่องของอาการใช้ชีวิตวิถีชีวิตของพี่น้องชาวลาวครับชอบดูใน YouTube เขาเรื่อยๆครับ อ่าชอบดูมากๆครับนะครับชอบดูวิถีชีวิตบ้านนอกการดำเนินชีวิตของผู้คนนะฮะ มันมีอรรถรสครับเพราะว่าเราอยากชมบรรยากาศบ้านๆครับน้องดูแล้วมีความสุขหัวเราะยิ้มไปด้วยได้ความรู้ด้วยครับเนาะ และวันนี้เราได้มีโอกาสมาลาวแล้วก็ไม่พลาดที่จะ ทำคลิปหลายๆคลิปครับพี่น้อง หลากหลายบรรยากาศเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการกินเรื่องของการเดินทางนะฮะ เรื่องของวัดวาอารามพี่น้อง นี่ ตอนนี้เราอยู่บนรถตู้ครับของพวกเราครับ ที่พาเราท่องเที่ยวเต็มอิ่มไปเลยครับวันนี้ โอกาสหน้าจะมาทริปสักสามวันสี่วันพารถตู้นอนอยู่ฝั่งลาวใต้ครับพี่น้อง ได้ถ่ายได้ไปเที่ยวไปชมนะผ่อนคลาย คลายเครียดไปพี่น้องเนาะ โอ้โห บ่ยานเลยครับซาเล้งบ่มีไฟหรอกมั้งเนี่ย เป็นตาย่านเนาะ โอ้ยคนหลุดคนหลานมาเต็มเซย บ่สน เป็นตาย่านพี่น้อง เนาะอันตรายเนาะเขาไม่คิดอย่างนั้นไง แต่เราคิดไงมันน่ากลัว ถ้ามันชนขึ้นมามันมันเอาขึ้นไม่ได้เนาะ มันอันตรายมันอันตราย นะ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเด้ออ่าบอกไปนำซ้ำบอกพื้นกันเลยเนาะ อ่า จริงๆถ้าไลฟ์สดได้เนี่ยจะมีคนชมเยอะแยะมากมายเลยแต่เราไม่มีซิมเราไม่ได้ซื้อซิมครับพี่น้อง อ่าเรา จะเน้นทำคลิปซะมากกว่าครับเพื่อเก็บไว้ อ่าลงคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นครับ ดูพี่น้องดูเขาดูเราครับผมให้พี่น้องเห็นกับตาว่าพี่น้องชุมชนทางฝั่งลาวเมืองปากเซของเรานะครับขี่รถอะไรกันพี่น้อง นับจากที่ผมทำคลิปมาสิบเอ็ด สิบ สิบนาทีมาเนี่ย Fortuner ผ่านมาประมาณสามสิบคันแล้วครับสี่สิบคัน อ่าเขาไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง อ่าไม่ธรรมดา ไม่ใช่ว่าสปป.ลาวจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าจนที่สุดในอ่า อาเซียนนะครับพี่น้องอ่าแต่ความจริงแล้วเห็นมากับตาพี่น้องนี่ฮะเห็นบรรยากาศกับตาเห็นบ้านเรือนบ้านช่องเห็นรถราอ่าที่เขาใช้กัน อ่ามีแต่รถดีๆแพงๆนี่พี่น้อง บางครั้งอาจจะมองว่าโอ้ลาวอ่าน่าจะแรนแค้นน่าจะแห้งแล้งอะไรเงี้ยพี่น้อง จริงๆแล้ว น่ามามากครับคนลาวอัธยาศัยดีพี่น้องอัธยาศัยดีมากๆเลยอ่ายิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาอ่อนหวาน
น่าจะไม่นานหรอกน่าจะ
เราก็จะ ให้เพื่อนๆได้ดูไปเรื่อยๆครับก่อนที่พระอาทิตย์อ่า จะ ลับขอบฟ้าครับก่อนที่จะไม่มีแสง ให้เห็นบรรยากาศ ที่เราเดินทางครับผม อ่ะก็จะ งดเสียงมั่งครับให้ดูบรรยากาศก่อนครับเนาะอ่ะ น่านรถเสียจ่อย อืม คนมีก็มีเอาคักเอาเน่เนาะ คนบ่มีก็บ่มีเอาโพดเว้ย เออ ซื้อยาเป็นยานั่นน่ะยาอมอมตลอดเลยพอมันเจ็บคอ มีบ่ อมตลอดเลย ยาน้ำน่ะ ไว้กินตลอด ทุกวันนี้เส้นทางการเดินทางสะดวกสบายมากครับผ่านจากด่านช่องแม็กเข้ามาก็เป็นถนนหนทางที่อ่าเขาเรียกว่าสองเลนครับวิ่งได้อย่างสบายๆสี่เลนด้วยซะสี่เลนครับผมสะดวกสบายมากครับวิ่งไปถึงปากซองปากเซ่นี่ สบายๆเลยบอก นี่ครับดู Fortuner พี่น้องอย่าว่าผมพูดโม้พูดปด อ่ามีแต่ Fortuner ครับอ่าที่วิ่งผ่านเรามา อ่า วิ่งมาจากนี่มาจากมาจากไม่ใช่มาจากอุบล เนาะไปเที่ยวกันเนาะ ซื้อของซื้อยังกัน ผู้สาวลาวก็งามนะพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเอามีแต่งามๆว่าจะขอเมียมาอยู่สักอาทิตย์หนึ่งนะมาถ่ายคลิป นี่อันนี้ว่าได้บีบให้เขายานบีบเอาเอามวล อ่าต้องต้องระวังข้างหน้ามีน้องวัว อ่าน้องวัวอาจจะกระโดดขึ้นมาโดยกระทันหัน อ่า คนขับก็ต้องเพ่งเล็งมอง อ่าเพราะว่าน้องวัวอาจจะโดดใส่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์อาจจะกระโดดมาใส่เรา เป็นไปได้ทุกอย่างครับ เสรีจริงๆเนาะมอเตอร์ไซค์เรากลับบ้านเองน้องง่วนนะ
เออ
เออย่างกลับบ้านเอง ขากลับก็รู้สึกว่าเร็วกว่าขามาอยู่เนาะ แล่นง่ายอยู่ แล่นง่ายอยู่พี่น้องอ่า วันนี้ก็ได้ความรู้จาก ทีมงานรถ ตู้ของเรากันเนาะที่มีประสบการณ์ในการเดินทางในการพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวหลายๆที่ครับเราก็ได้ความรู้จากท่านเยอะแยะมากมายแล้วก็ความรู้จากไกด์นำเที่ยวของเราครับ อ่าไปยังนี่ ไปแลกเงิน
แดกเงินขึ้นนะครับ
เออเอาไปเอากลับบ้านมาได้บ่
ได้ครับ
อ่า ใครมี
แลกเงินคืน
ใครมีเงินเหลือไปแลกเงินคืนซะ อ่าใครอยากเก็บก็เก็บไป ใครไม่อยากเก็บก็แลก อ่าพี่น้องหอดแล้วเด้อนี่มองแลกเงินคืน อ่า ใครมีเงินเหลือไปแลกคืนซะ เบ็ดมีเหลือไหม มีใครเหลือไปแลกก็ไปแลกวะ เราคงไม่ได้ลงไปแลกครับ
มีใครเลขบ่
อ่ะขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมพวกเรา
เปิดไปเปิดประตู
กับเส้นทางการเดินทางจาก ปากเซครับมาที่ ช่องแม็กครับ
เปลี่ยนวะ
สวัสดีครับ